Moment to consider our centering thought.
สวัสดีครับผม สวัสดีวันแห่งวาเลนไทน์สวัสดีวันแห่งความรัก
Today, I am open to the presence of miracles.
ขอมอบความรักดีๆ ให้กับทุกท่านครับผม สวัสดีทุกท่านครับผม
Today, I am open to the presence of miracles.
วันนี้เรามา
Now, let's prepare for our meditation.
สัมผัสธรรมชาติ
Make yourself comfortable and close your eyes.
ใน ท้อง ไร่ท้องนาครับ ปลดปล่อยตัวเองบ้าง ครับที่
Begin to be aware of your breath and just breathe
เหนื่อยล้ากับ
slowly and deeply.
หน้าที่การงาน ก็วันนี้ขอ
With each breath, allow yourself to become more deeply relaxed.
เป็นตัวแทน แนะนำ นำเสนอ บรรยากาศสวยๆนะครับ ด้านหลังนี้นี่ครับด้านหลังสวยมากครับ
Now,
นี่คือท้องไร่ท้องนา
gently introduce the mantra,
สวยมากครับผม
Samprati Hum. Samprati Hum.
นี่ครับ สูดอากาศ
This mantra means, I open my awareness
สูด อากาศให้เต็มที่ครับ
to the transformative power of the present moment.
เต็มที่ เต็มใจเต็มปอด
I am wide awake to the miraculous possibilities
ทิ้งสิ่ง ที่ ทำให้เครียด
in my present moment awareness.
ในท่ามกลางธรรมชาติ
Repeat it silently to yourself.
ตรงนี้ครับ สวยงามมากครับผม สวยงามมาก
Samprati Hum.
ชาร์จพลังให้ตัวเองบ้างครับ
Samprati Hum.
ปลดปล่อยตัวเอง
Samprati Hum.
โอ้ผมรู้สึกบรรยากาศยามเย็นแบบนี้ สวยงามมากครับ
With each repetition, feel your body, mind, and spirit
แดด ร่ม ลมตก
open into an expanded state of awareness.
ทุกสิ่งทุกอย่าง เย็นสดชื่น
Whenever you find yourself distracted by thoughts,
สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาทักทายกันครับผม
noises, or physical sensations, simply return your attention
ในช่องทางอาทิตย์เวิร์ครับ
to silently repeating the mantra.
เข้ามาทักเข้ามากดไลค์กดแชร์
Samprati Hum.
ด้วยกันครับผม สนุกด้วยกัน
Samprati Hum.
วันนี้เรามาถ่ายทำ
Samprati Hum.
ธรรมชาติสวยๆงามๆครับ
Please continue with your meditation.
อยากให้เราไป
I'll mind the time and you'll hear a soft bell at the beginning and end of the meditation.
ถ่าย ทำ สถาน ที่ไหน ก็ร่วมสนุกกันได้นะครับ
Samprati Hum.
เก็บภาพสวยๆ
Samprati Hum.
บรรยากาศสวยๆ แล้วมาเล่าสู่กันฟังครับ
Samprati Hum.
สวยงามมากครับผม แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ในช่องทางอาทิตย์เวิร์สวัสดีครับ สวัสดีแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ